ละครชีวิตรัก มาเฟียลวงรักตอนที่เจ็ด สิตางมาประชุมไม่ทันเพราะรถเธอเสียทำให้หญิงสาวโดนพ่อตำหนิหนัก หญิงสาวรู้สึกเสียใจมาก มานั่งร้องไห้อยู่คนเดียว ยุทธนาตั้งใจจะหลบหน้าหลบตาเธอเพื่อไม่ให้เธอจำได้ว่าเขาเป็นคนคนเดียวกับยศวิน ด้วยความที่เห็นเธอร้องไห้เสียใจจึงลืมตัวเดินเข้ามาหา เป็นยังไงบ้างครับคุณตา นายอย่ามายุ่งกับฉัน ผมแค่อยากรู้ว่าทำไมคุณถึงร้องไห้ มีอะไรก็บอกผมได้นะครับ นายจะมายุ่งอะไรกับฉันเนี่ย บอกไปก็ช่วยอะไรไม่ได้หรอก ออกไปไป ฉันอยากอยู่คนเดียวเงียบๆ ผมเอาน้ำเย็นๆเข้ามาให้ เผื่อว่าคุณกินน้ำเย็นๆแล้วจะรู้สึกดีขึ้น ฉันบอกว่าอย่ามายุ่งไง ผมไม่ยุ่งไม่ได้หรอกครับ เห็นคุณตานั่งร้องไห้แบบนี้ จะให้ผมมีสมาธิกลับไปทำงานได้ยังไง เอาเป็นว่าผมจะขออยู่เป็นเพื่อนคุณเงียบๆตรงนี้ ถ้าคุณไม่ถามผมจะไม่พูดอะไรเลย ผมแค่อยากนั่งอยู่เป็นเพื่อนคุณเท่านั้น ขอบใจนะ ที่จะอยู่เป็นเพื่อนฉัน ผมจะนั่งอยู่แบบนี้จนกว่าคุณจะสบายใจ เอ๊ะ ฉันว่านายเหมือน เหมือนใครคนหนึ่งที่ฉันรู้จัก เหมือนมากเลย เอ่อ ผมขอตัวก่อนนะครับ คือผมมีธุระ เดี๋ยวเดี๋ยว ที่ไหนบอกว่าจะอยู่เป็นเพื่อน จะรีบไปไหน คือว่าผมมีประชุมด่วนนะครับ คือเป็นประชุมพนักงาน ขอตัวก่อนนะครับ สีตางมองอย่างสงสัยว่ายศวินกับยุทธนาต้องมีความเกี่ยวข้องกันแน่ เพราะทั้งคู่หน้าตาคล้ายกันมาก เปลี่ยนแค่ทรงผมเท่านั้น เธอจึงโทรศัพท์นัดยศวิน เขาดีใจมากที่สีตางโทรศัพท์มาหา คุณจะนัดผมออกไปกินข้าวอย่างนั้นเหรอครับ คุณตาง ใช่ค่ะ ฉันนัดคุณมากินข้าวด้วยกัน อยากกินอะไรร้านไหนบอกฉันได้เลยนะคะ มื้อนี้ฉันอารมณ์ดี ฉันจะเป็นคนเลี้ยงคุณเอง โห มีแม่บุญทุ่มซะด้วย ถ้าอย่างนั้นผมต้องล้างท้องไปแล้วล่ะครับ ผมดีใจมากเลยที่คุณนัดผมวันนี้ อย่าเพิ่งดีใจเลยค่ะ เพราะฉันไม่ได้นัดคุณมาแค่คนเดียว ฉันนัดนายยุทธนามาด้วย อะอะไรนะครับ นี่คุณจะชวนนายยุทธนามาด้วยเหรอ ใช่ค่ะ ทำไมคะ ชวนไม่ได้เหรอ น่าแปลกใจตรงไหน ผมแค่เห็นว่าเขาเป็นแค่พนักงานระดับล่าง ส่วนคุณเป็นถึงทีมผู้บริหารนะครับ เขาเป็นคนดี เมื่อกี้ฉันนั่งร้องไห้ เขาก็อยู่เป็นเพื่อนฉัน เขาก็น่าคบนะ ฉันไม่ใช่คนที่คบคนที่ฐานะด้วยสิ ทำไม คุณไม่กล้ามาเหรอ เออ กล้าครับ ได้ ผมจะไป ยุทธนารู้สึกเครียดหนัก นั่งเครียดอยู่คนเดียวรพัฒน์จึงเดินเข้ามาหา เป็นอะไรวะไอยุทธหน้าเครียดเหมือนคนขี้ไม่ออก ฉันว่าคุณตาจับได้แล้ววะ ว่าฉันคือคนเดียวกับไอยศวินนั่นน่ะ เฮ้ยแกไปทำอีท่าไหนวะ ทำไมคุณสิตางเขาจับได้เร็วจังข้าเห็นในละครเนี่ยจนละครจะจบเรื่องอยู่แล้วนางเอกยังจับพระเอกไม่ได้เลยว่าเป็นคนเดียวกันกับคนที่ปลอมตัวมาน่ะ ก็วันนี้คุณตาเขานั่งอยู่คนเดียวฉันก็เลยเผลอไปคุยกับเขาเป็นนานสองนาน เขาก็เลยรู้สึกว่าฉันคุ้นหน้านะ กูว่าแล้วแทนที่จะหลบหน้าหลบตาให้เขาเจอหน้าน้อยที่สุด แกโผล่หน้าไปให้เขาเห็นจังๆแบบนั้นใครมันจะไม่สงสัยวะ ก็ ข้าเห็นเธอนั่งหน้าเศร้าๆคนเดียวนี่หว่าใครมันจะไปอดใจได้ที่จะไม่เข้าไปถามไถ่ งั้นแกก็ปลอมตัวใหม่ปลอมตัวสลับไปสลับมาแกก็ให้ไอ้ยศวินไปกินข้าวกับเธอแล้วก็ขอเข้าห้องน้ำแล้วก็ให้ไอ้ยุทธนาออกมาแล้วก็สลับไปสลับมาอย่างเงี้ย เดี๋ยวข้าเนี่ย จะเป็น stand-in ให้เองตอนที่เดินไปเข้าห้องน้ำอ่ะข้าจะมาสลับตัวดีไหมวะ ไม่อ่ะ ฉันไม่อยากหลอกอะไรคุณตาอีกแล้วอ่ะ เฮ้ยไม่หลอกแล้วแกจะทำยังไงต่อวะ ฉันจะสารภาพจะสารภาพความจริงทุกอย่างว่ายศวินกับยุทธนาคือคนเดียวกัน เฮ้ย ถึงตายเลยนะมึงไอ้ยุทธ ตายก็ตายสิวะอึดอัดจะตายอยู่แล้วที่ต้องปลอมตัวไปปลอมตัวมาแถมยังต้องมาหลอกคนที่ตัวเองรักฉันไม่อยากหลอกอะไรคุณสิตาอีกแล้ว เออแล้วแต่ แต่ถ้าตายเดี๋ยวจะช่วยจัดงานให้นะเว้ย อีเวน เฮ้ยข้าก็ล้อเล่นบางทีมันอาจจะดีก็ได้การสารภาพทุกอย่างอาจจะดีกว่าโกหกไปตลอดก็ได้ป่ะ เออฉันก็หวังว่าอย่างนั้น สิตางมาที่ร้านอาหารก่อนเวลาเพราะเธอเองก็อยากจะรู้ว่า นายยุทธนากับนายยศวินจะแก้ตัวกับเธอว่ายังไง ไม่ช้าไม่นานยุทธนาก็ปรากฏตัวขึ้น มาคนเดียวเหรอ นึกว่าจะชวนนายยุทธนามาด้วยซะอีก มาคนเดียวเพราะมีคนเดียวครับ หมายความว่ายังไงที่ว่ามาคนเดียวเพราะมีคนเดียว ผมอยุธนากับยศวินที่ไปซื้อบ้านคุณเป็นคนเดียวกันครับ <laughs> ฉันว่าแล้วใครมันจะหน้าตาคล้ายกันเปลี่ยนแค่ทรงผมขนาดนั้น นายทำแบบนี้ทำไมเห็นฉันเป็นคนโง่ก็เลยอยากจะปั่นหัวเล่นอย่างนั้นเหรอ ผมแค่ต้องการเข้าถึงตัวคุณ เข้าถึงตัวฉันคืออะไร ผมรักคุณนะคุณตา รักมาก ถ้าเป็นนายยุทธนามันไม่มีทางกล้ามาคุยกับคุณ ไม่มีทางกล้ามาจีบคุณ คนที่จะจีบคุณได้ก็คือในยศวินที่มีทั้งบ้านทั้งรถทั้งการศึกษา แค่เริ่มต้นก็โกหกฉันแล้ว คิดว่าฉันน่ะจะรับรักอย่างนั้นเหรอ แต่ผมรักคุณนะครับคุณตา ผมทำทุกอย่างลงไปก็เพราะผมรักคุณ ข้อนี้ผมไม่เคยโกหก ฉันไม่อยากจะเชื่อหรอก นายณัฐกรไม่ใช่คนดีนะครับ ผมอาจจะหลอกคุณ แต่ผมไม่ได้นอกใจหรือว่าทำอะไรที่ไม่ดี เหมือนอย่างที่นายณัฐกรทำ เอาอะไรมาใส่ร้ายเขาว่าเขาไม่ดี เขานอกใจคุณ ผมเห็นเขาไปกับผู้หญิงคนอื่น เรื่องนั้นฉันตัดสินใจเองได้ไม่จำเป็นต้องให้ใครมาบอก สิตางหน้าบูดบึง เธอกลับออกไป ยุทธนาไม่รู้ว่าเธอโกรธหรือเธอจะให้อภัยเขาไหม ก็ร้อนใจมาก สิตางหายหน้าหายตาไป ยุทธนาเลยโทรมาอ้อน แต่เธอไม่ยอมรับสาย รพัฒน์จึงโทรศัพท์เข้ามาหาแทน สวัสดีครับคุณสิตาง ผมรพัฒน์นะครับ อายุธมันป่วยหนักครับคุณตาง เป็นอะไร เออ เป็นไข้ครับ ผมเองก็ต้องไปทำงาน ไม่มีเวลามาดูมันได้ตลอด อย่ามาหลอกอะไรฉันเลย วันก่อนก็ยังเห็นดีๆอยู่ ผมไม่ได้หลอกจริงๆนะครับคุณตา นี่ไข้ตั้งสี่สิบองศา ผมกลัวว่ามันจะชัก ก็ไปหาหมอสิ มันไม่ยอมไปครับ บอกว่าจะรอคุณตามาก่อน บ้าเอ้ย งั้นก็ปล่อยให้ตายอยู่นั่นแหละ หญิงสาวบอกอย่างไร้เยื่อใย ทำให้รพัฒน์ถอนหายใจ เหนื่อยใจแทนเพื่อน ไม่รู้ว่าจะเอาอะไรมาจีบสิตางดี ก็จบไปแล้วนะคะ สำหรับมาเฟียลวงรักค่ะ หวังว่าทุกคนคงจะชอบกันนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ